สวัสดีครับทุกคน ฝรั่งรอกินข้าว เมียทำวันนี้ชนิตเซลกับมันฝรั่งกับซอส
แต่ไม่มีเห็ด
แต่มามีเห็ดเห็ดเป็ดแล้วฝรั่งกินเป็ดแล้วเห็ด รอก่อนรอก่อนเก็บอันใหม่ หิวก็หิว รอก็รอ
โอ้ยหิวก็หิวรอก็รอสิ
<laughs> ฮ่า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 
ทำอยู่ยังไม่เสร็จเนาะ
อย่าโอ้มาเลย
เดี๋ยวมันฝรั่งไปก่อน
มาเลยทุกคนมันฝรั่งโอ้
เฮ้ยหิวก็หิวรอก็รอสิ
อืม
เอา เอา ketchup หรือว่ามายอง
Ketchup Ketchup bitte. นี่ ketchup ทุกคน รอก่อนชนิตเซลมา
ยังไม่เสร็จทำซอสอยู่
Ja, เมียทำซอสก่อน วันนี้อากาศร้อนร้อนทุกคน ไปในช่วงแป๊บเดียวกลับมา เปียกหมดทุกอย่าง อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำนั่งรอกินข้าวแล้ววะ
จ๋าทุกคนนะครับ อาบน้ำรอกินข้าว แป๊บเดียวเมียทำ
ทำซอสเห็ดอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่าบักสดาโร
แต่ไม่มีเห็ด
ฮ่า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 
ทำซอสเห็ดแต่ไม่มีเห็ด
ฮ่าฮ่าฮ่าตู้เย็นไม่มีเห็ด
เห็ดหมดแล้วไว้เก็บ
เห็ดหมดแล้ว
แล้วไปเก็บเห็ดใหม่ เสียดายซอสไม่มีเห็ดเนาะ
<laughs> ฝรั่งรอชนิตเซลทุกคนฝรั่งกินก่อนมันฝรั่ง
เสียดายซอสไม่มีเห็ด
อืม
มีแต่น้ำซอสอันเดียว
อ๋อน้ำซอสเป็นโอเค
น้ำซอสเยอะๆให้เยอะๆเลยน้ำซอส
อืมโอ้สุดแล้วอ๋อ
นี่จ้ะสลัดเส้นฝรั่งจ้ะ
ว้าว
แต่ว่าบ่มี บ่มีไอ้ บ่มีเห็ดมันจ้ะมีแต่น้ำซอสกับหมูทอด หอมไหม
หอมหอม
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวเพื่อน
Guten Appetit เมีย
โอ้กูระบจิตเมียสันกินอยู่ผู้เดียว
เมียวันนี้กินอะไรเมีย
ไม่มี
อียังไม่มี
ก็ไม่อยากกันวันเนี้ย ไม่อยากก็คือไม่มี
โอ้โห หอมหอม เห็นขนาดนี้เมียแซ่บแซ่บซอส อืม
แต่บอก
แซ่บ อืม ทุกคนที่อะไรบ้างทุกคนสตาร์ทช้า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 ทุกคนทำลัง เวลามาแล้ว ตามฝรั่งไปทำลังด้วย
ทุกอย่างเปิดแล้วอะ
เบิร์ดช้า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 เบิร์ดแล้ว
กินหมดไหมมันฝรั่งเยอะขนาดนั้น
ที่ไหนเยอะ
มันฝรั่งเยอะนะน่ะจานใหญ่
มันฝรั่งครับเอาเนี่ยโอเคซื้อผมกิน
เขาบอกสิดา ที่ไหนเยอะกว่าสัตว์โอ้
<laughs>
เยอะนะน่ะ
บอก
มันฝรั่งตั้งเยอะ
อืมอืม
อืมเก็บหมูก่อน
แซ่บขนาดนี้แซ่บขนาดไหน
แต่ก็กินไปเถอะ แซ่บทุกอย่างแหละมีไหมไม่แซ่บนะ
มี ที่ฝรั่งไม่กิน <laughs> อืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ไหนโอ้นี่อยู่ตรงกลาง
อาหารยังมาแรงให้ฝรั่งกินข้าว อาหารหกโมง
อืมหืมหกโมง
อาหารหกโมงแรงของฝรั่งจ้ะ แม่นบ่กินจ้ะ ฝรั่งกินผู้เดียว เอาน้ำซอสจุ่มจุ่ม
<laughs>
เอาน้ำซอสจุ่มกับมันฝรั่งมันฝรั่ง เออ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 คนคนเฮ็ดหน้าฟิน
อืม
เฮ็ดหน้าฟินเป็นแต่ปั๊วหนึ่งครั้ง มันจะป้าป้าวะ
ทำอะไรเมียแซ่บแซ่บ
เออทำอะไรเมียแซ่บๆมาสนะ แล้วก็กินไป พริกขี้หนูแช่แข็งมีหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ปีนี้ไม่ได้กินพริกแน่ๆเลย
<laughs>
เสียดาย
อย่าเสียใจ หนาวก็หนาวตอนนี้ร้อนก็ร้อน
เมื่อในจ้ะอากาศหกโมงแรงจ้ะแดดเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้าง แดดมากเลย ค่ำเราได้จ้ะหกโมงแรงอ่ะจ้ะ ไปให้น้ำพักกันมาแล้วจ้ะ แล้วจะให้เบิ่งอากาศข้างนอกแล้วจ้ะหกโมงแรงจ้ะให้ฝรั่งกินข้าวไป นี่จ้ะอากาศหกโมงแรงไหมจ้ะ มึงแดดนะจ้ะอันนี้ซ่องซ่องทั้งหน้าต่างนะจ้ะทั้งห้องอ่ะจ้ะ ฝรั่งกินพุงแตกอีกแล้วอะ
ถูกต้องนะครับ
<laughs> สิดา
ฝรั่งกินปุ้งแตกแล้ว
สิดา มึงแต่อยู่ขนาดขนาดอยู่ในครัวได้จ้ะบ่ได้เปิดไฟได้จ้ะ แดดแจ้งจางปางชัดแจ๋วมากเลย
<laughs>
อันนี้แว่นไทยกับกล่องเลย กล่องโน้ตสิบอะจ้ะ Samsung Galaxy Note สิบบวกอะจ้ะ
อืม
แต่ว่าแดดส่องเข้ามาจ้ะมันเลยแจ้ง โอ้ใกล้สิหมดแล้วฝรั่งเก่งค่ะวะ
ทำไมคนไทยรู้มันฝรั่งเยอะ
ก็บอกมันฝรั่งเยอะเต็มจานเลย
เหรอ
เดี๋ยวนะนะเป็นยังไงทีเนี้ยกินมันฝรั่งไม่หมดนะ
ทีนี้ช้าๆพุงแตก
อิ่มแล้วสิ
เหรอ
เออ
ช้าๆอิ่มแล้ว นี่ทุกคน ชนิดเป็นเสร็จแล้ว
อิ่มแล้วสิ
แล้วด้วย
อิ่มแล้วฮะ
เนาะ
ฝรั่งอิ่มเหรอ
สุดท้ายสุดท้าย อืม มันฝรั่งมาไปเร็ว
ไว้นั่นแหละ
เก็บไว้
กินไม่หมดก็ไว้นั่นแหละ
มีแค่นี้วันนี้ทุกคน
<laughs> อิ่มแล้วสิ
อิ่มแล้ว
ฝรั่ง
ทีนี้ไปเล่นนุ่มรอบเกมของผู้ของฝรั่ง
ตลอดโอ้ตลอดแหละ
แบบนี้ฝรั่งทำอะไร โอเคทุกคนขอบคุณครับทุกคนที่ดูคลิปคนไทยกับฝรั่งบ๊ายบาย
โอเคค่ะ ฝรั่งมากินข้าวซื่อจ้ะ เขานั่นเป็นแรงจ้ะแม่ไม่ได้กิน โอเคค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อ
ตะกะเบตะกะเบบ๊ายบาย
<laughs> สวัสดีจ้า
อิ่มแล้ว